สวัสดีเช้าวันใหม่ค่ะ วันนี้นะคะก็ตรงกันกับวันเสาร์นะคะที่ 28 นะคะกุมภาพันธ์พุทธศักราช 2564 ค่ะ เมื่อวานนี้นะคะก็ตรงกันกับวัน มาฆบูชานะคะ ก็เป็นวันหยุดค่ะ วันนี้นะคะอากาศที่พัทยาก็ประมาณ 30-32 องศาเซลเซียสนะคะ อุณหภูมิก็สูงอยู่ค่ะ อากาศร้อนนะคะเพื่อนๆ แต่ก็ท้องฟ้าเปิดนะคะ สวยงามมากๆค่ะวันนี้นะคะ ต้นไม้ก็ผลิใบนะคะเพื่อนๆ สีเขียวขจีเต็มชายหาดไปหมดค่ะ วันนี้นะคะคนไทยมาเที่ยวชายหาดจอมเทียนเยอะมากๆค่ะ รถติดนะคะเพื่อนๆนะ วันนี้หญิงจะพาเพื่อนๆชมบรรยากาศของชายหาดจอมเทียนตั้งแต่เช้าจนถึงตะวันตกดินเลยค่ะ บรรยากาศวันนี้นะคะ ลมพัดเย็นสบายค่ะเพื่อนๆ ก็จะเห็นได้ว่านะคะ คนไทยก็ เต็มไปหมดค่ะ แล้วก็แต่ละร้านนะคะเขาก็จะมีที่นั่งให้เหลือเฟือนะคะ สามารถใช้สิทธิ์คนละครึ่งได้นะคะเพื่อนๆ ไม่ว่าจะเป็นอาหารหรือเครื่องดื่มนะคะ ก็สามารถใช้สแกนได้นะคะ รวมถึง เครื่องเล่นต่างๆนะคะ ไม่ว่าจะเป็นห่วงยางนะคะ ถ้าเป็นของเตียงนะคะ ก็สามารถใช้ร่วมโครงการได้ค่ะ ช่วงนี้นะคะ บรรยากาศชายหาดจอมเทียนสวยงามมากๆค่ะเพื่อนๆ อากาศดีนะคะ แดดร้อนค่ะ แต่ว่า แสงแดดนะคะ แล้วก็ หาดสวยๆนะคะ กับ ทะเลนะคะ สีครามตัดกันสวยมากๆค่ะเพื่อนๆ ก็สามารถถ่ายรูปออกมาสวยนะคะ วันนี้นะคะ วันนี้คนเยอะค่ะเพื่อนๆนะ ก็ดีใจกับพ่อค้าแม่ค้าแล้วก็เจ้าของกิจการนะคะ วันนี้ก็รู้สึกดีนะคะ 2 วันแล้วค่ะนะ คนเยอะเมื่อวานกับวันนี้ค่ะ รู้สึกดีมากๆเลยค่ะ เนี่ยนะคะ ตรงนี้ก็เป็น free space นะคะเพื่อนๆ ถ้าเกิดไม่อยากนั่งเตียงผ้าใบนะคะ ก็สามารถนำเสื่อสาดนะคะ มาปูได้นะคะ ก็ไม่มีค่าบริการค่ะ free space ตรงนี้ก็อยู่บริเวณจอมเทียนซอย 7 ซอย 8 นะคะเพื่อนๆ รถเต็มไปหมดค่ะวันนี้นะคะ คนเยอะค่ะเพื่อนๆนะ ช่วงนี้นะคะ ถ้าเกิดว่าใครมีโอกาสนะคะ อยู่เขตบริเวณใกล้ๆกันกับพัทยานะคะ ไม่ว่าจะเป็นแถวระยองนะคะ แถวสมุทรปราการหรือกรุงเทพนะคะ ก็สามารถมา เที่ยวพัทยาได้นะคะ ในวันหยุดนะคะ ก็เดินทางไม่กี่ชั่วโมงค่ะเพื่อนๆ ชั่วโมง 2 ชั่วโมงนะคะ ก็สามารถเดินทางมาเที่ยวชายหาดจอมเทียนได้นะคะ บริเวณชายหาดจอมเทียนก็จะมีบาร์นะคะ แล้วก็ร้านอาหารต่างๆนะคะ รวมถึงร้านชิลเอาท์ร้านกาแฟนะคะ ก็เปิดให้บริการเช่นกันค่ะ ค่าบริการห้องน้ำต่างๆนะคะ ในเขตพัทยานะคะ แล้วก็เขตจอมเทียนน่าจะเท่ากันนะคะ 5 บาท 10 บาทค่ะนะแล้วแต่ร้านนะคะ บางร้านก็ 5 บาท บางร้านก็ 10 บาทนะคะ อาบน้ำก็ 20 บาทค่ะเพื่อนๆ ตรงนี้ก็เป็นเขตบริเวณของชายหาดจอมเทียนนะคะ เพื่อนๆ บริเวณซอย 2 ค่ะ นะคะ บรรยากาศสวยงามค่ะเพื่อนๆ นะ อากาศกำลังดีค่ะเพื่อนๆ เดี๋ยวหญิงจะให้ดูบรรยากาศไปเรื่อยๆนะคะ ช่วงนี้ก็เห็นชาวต่างชาตินะคะ ไม่ว่าจะเป็นชาวรัสเซียนะคะ แล้วก็ชาวยุโรปนะคะ ที่เดินทางมาช่วงนี้นะคะ กักตัวต่างๆนะคะ ก็นะคะ หลังจากที่กักตัวเสร็จแล้วนะคะ ก็เริ่มมาเที่ยวพัทยาจอมเทียนค่ะนะให้ความรู้สึกที่ดีนะคะ ร้านนี้นะคะก็เป็นเตียงประจำของหญิงนะคะ อยู่บริเวณ ซอย 2นะคะ ตรงกันข้ามกับ ธนาคารกสิกรไทยค่ะนะก็จะมีซีฟู้ดนะคะ มีปลาหมึกต่างๆนะคะ แล้วก็มีอาหารตามสั่งนะคะ ร้านนี้ก็ให้บริการดีมากๆค่ะนะคะ มีพี่หยองนะคะคอยให้บริการค่ะ แล้วก็เจ๊กับเฮียนะคะ ใจดีมากๆค่ะ ช่วงนี้นะคะ พนักงานนวดต่างๆนะคะ พนักงานทำเล็บนะคะ ก็ เรียกใช้บริการได้นะคะ เพื่อนๆ ราคาไม่แพงค่ะนะคะ นี่คือบริเวณชายหาดจอมเทียนนะคะ ซอย 2ค่ะ ร้านพี่หยองนะคะ เห็นหัวแดงมาแต่ไกลเลยค่ะนะร้านนี้สวยมากๆค่ะ เปิดบริการนะคะ ถึงประมาณทุ่มสองทุ่มค่ะเพื่อนๆนะคะ สวยงามค่ะ ค่าบริการเก้าอี้แบบนี้นะคะ เป็นเก้าอี้ผ้าใบนะคะ เพื่อนๆก็สามารถนำ ผ้าปูนะคะ หรือเป็นผ้าเช็ดตัวนะคะมาเองได้นะคะ เพื่อนๆ ค่าบริการทั้งวันนะคะ ก็เก้าอี้ละ 40 บาทค่ะเพื่อนๆนะคะ ก็นั่งได้ทั้งวันนะคะ สวยไหมคะ บรรยากาศแดดร่มลมตกค่ะเพื่อนๆนะคะ ช่วงเย็นๆนะคะ ใกล้ตะวันตกดินค่ะ ในเขตบริเวณชายหาดจอมเทียนพัทยาค่ะ location ที่หญิงถ่ายนี้อยู่บริเวณหน้าซอย 2นะคะ จอมเทียนค่ะ สวยงามมากๆค่ะ อากาศดีนะคะ เห็นไหมคะ แต่ละครอบครัวนะคะ ก็พาลูกหลานนะคะ มาเที่ยวชายหาดจอมเทียนค่ะนะก็มาเล่นทรายนะคะ อุปกรณ์การเล่นทรายต่างๆนะคะ เด็กๆก็จะสนุกค่ะ นะสามารถนำสัตว์เลี้ยงมาด้วยได้นะคะเพื่อนๆนะคะ บรรยากาศดีมากๆเลยค่ะ ช่วงนี้ก็ประมาณ 4-5 โมงเย็นนะคะเพื่อนๆ แดดกำลังดีเลยค่ะ ไม่ร้อนนะคะ ช่วงนี้ไม่ร้อนแล้วนะคะ อุณหภูมิกำลังดีค่ะเพื่อนๆ สำหรับเพื่อนๆที่ต้องการเล่นบานาน่าโบ๊ทนะคะ เพื่อนๆก็ลองสอบถามเจ้าของเตียงดูนะคะ ว่าเขาคิดยังไงนะคะ ราคากี่นาทีนะคะ ราคาเท่าไหร่นะคะ ก็ลองสอบถามดูค่ะ ตรงบริเวณนี้ก็คือชายหาดจอมเทียนบริเวณซอย2นะคะเพื่อนๆ สวยงามมากๆค่ะ ช่วงนี้นะคะก็ ดีใจค่ะนะเห็นนักท่องเที่ยวนะคะมาเที่ยวพัทยาแล้วก็หาดจอมเทียนเพิ่มขึ้นนะคะ ร้านชิลเอาท์ต่างๆนะคะ ก็พลอยได้ผลประโยชน์ไปด้วยนะคะ แล้วก็ มีคนนะคะ ไปใช้บริการเยอะขึ้นค่ะ อากาศดีมากๆเลยค่ะสำหรับวันนี้นะคะก็ขอขอบคุณนะคะ ทุกคนที่เข้ามาติดตามรับชมนะคะ ช่องของหญิงนะคะ ก็หวังเป็นอย่างยิ่งว่าเพื่อนๆก็คงจะชอบนะคะ เป็นวิดีโอผ่อนคลายค่ะ เกี่ยวกับการท่องเที่ยวของหาดจอมเทียนพัทยานะคะเพื่อนๆนะก็ขอบคุณมากๆค่ะ สำหรับวันนี้นะคะก็ฝากไว้เพียงแค่นี้นะคะ ก็ให้เพื่อนๆนะคะได้ชื่นชมแล้วก็ดูบรรยากาศสวยๆของ ทะเลนะคะ แล้วก็ชายหาดจอมเทียนนะคะ ช่วงเย็นๆค่ะ สวัสดีค่ะ